ขอต้อนรับสู่บรรยากาศการซื้อขายงัวอยู่ตลาดส้มป่อยน้อยวันที่สิบห้าครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม มื้อนี้งัวเนื้อเขาหลายพี่น้องครับ ประเมินสายตาประมาณ ร้อยกว่า ครับ
แสนสาม ครับ
ซื้อไปเท่าไหร่ตัวใดนี่
หมื่นสามครับ
สิบสามบ่
เดี๋ยวมันน่ะ
คือรถตัวนี้เนาะ ห้อยแต้ม ซื้อละหมื่นสาม อ่ะอีห่านี่ ตัวผู้ตัวผู้ ไป ประเมินสายตาประมาณร้อยร้อยกว่าโตได้พี่น้องมื้อนี้บ่หลายบ่หลายพี่น้องครับ นี่ ห้อยเวียดเพิ่นก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่
สวัสดีครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับ
เด้อพี่น้องเด้อ
เออครับผม
ผม
มาประเทศไทยก็ต้อนรับดีดอกครับเออ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ ขอบคุณ ช่อง youtube thailand นะครับอ่าให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องเด้อสุข
ครับ
อ่าสุขสบายดีปีใหม่พี่ครับสวัสดีครับ
ตัวเวียดนามบอก
อันนี้อันนี้ตัวนี้เท่าไหร่เพิ่นซื้อเท่าไหร่
ตัวนี้ขายเหรอครับ
เพิ่นซื้อเท่าไหร่สองหมื่นกว่าบ่
บอกครับบอกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยครับ
เวียดซื้อเนาะ
ตัวนี้ เวียดซื้อ
เวียดซื้อเออ
เสียไปส่งเพิ่นเรียนขึ้นรถ
โอ
ปัญ้หาแบบนี้มันยาก
เพิ่นเพิ่นหาแบบนี้เห็นบ่
เอองวดไทยๆแบบนี้มัน
เอาแบบนี้มาขายเห็นบ่
อนุรักษ์อนุรักษ์
อนุรักษ์
อนุรักษ์กันบ่
เบิ่งที่ละเขาครับ
อนุรักษ์งัวไทย
เอาแบบนี้เอาเยอะไหม
เอาเยอะ
หลังสงกรานต์นี่ซื้อไม่อันใหญ่ๆอ้วนอ้วนซื้อจริงจริงซื้อ
นี่
ซื้อแบบนี้เห็นบ่
จริง ซื้อเร็วครับ
เงินเงินเงินสดบ่หัวหน้า
มาตรฐานนะครับ เงินเงินเป็นกอเป็นเงินโอนเด้อ
อุ้ย
โอ้โอนโอนจากมือ
แบบนี้ต้องรอ รอรอด้น
ไม่รอนานครับ
ถ้าถ้าขาดแบบนี้ถ้ารอนานๆนี่
ซื้อ ครับ ซื้อซื้อซื้อดีซื้อเร็ว
อย่าให้ขาดทุนเลยหัวหน้าเออคันสุรอนาน
ครับ
อุ้ย
ขาดทุนผมขี้คร้าน
ตัวนี้ตัวนี้ซื้อตัวนี้ซื้อเรียบร้อยเนาะ
ขายพี่ใหญ่แล้วเก็บพันเจ็ด
ครับขายแล้วครับนี่นี่นี่ขายแล้วครับนี่นี่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใส่ โอ
เจ็ดสิบ้เจ็ดร้อยครับ
เออนะสองร้อยค่าเกี่ยวหญ้ามา
เขาเกี่ยวหญ้าเนาะ
เดี๋ยวไปส่งส่งส่งง่อยผู้ใหญ่ก่อน
ไปเลย
ไปเรียบร้อยแล้ว
ไปเลย
เวียดเวียดไปเรียบร้อยแล้วเวียดจุงไปแล้ว
เออไปแล้วเวียดเวียดเออนี่แหละตัวอย่างมัน
เดินทางไปต่างประเทศเราเวียดหมื่นเท่าไหร่ก็เฮ้ย
ไปแล้วเรียบร้อย เจ็ดสิบเจ็ดร้อยสิครับ
เจ็ดเจ็ดพันเจ็ด
เจ็ดพันเจ็ด
โอ
เนื้อ้เนื้อหลาย
เอามาทีเนาะเวียดมันซื้อเนาะ
เวียดซื้อครับ
เวียดซื้อเนาะ
ครับขายแล้วครับนี่
ขายแล้ว
เงินรับรับแล้วเงินรับแล้ว
รับเงินเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ไอ้ขายมาเนี่ยเอามาโชว์หรือมาขาย
ตัวนี้มาขายครับ
ใส่ระวัง
อ๋อของผมครับ
ตัวต่อไป
ตัวมาจากได้สองพันห้าครับ
ฮะ
หมื่นสองพันห้า
ห่วยงามเลยไอ้
ครับ
หมื่นสองพันห้าอันไฟฟ้าอีกเครื่องหนึ่งนะ ตอนได้พี่ตัวนี้ เออเอาเบิ่งเด้อเบิ่งกันเบิ่งกันพี่น้องพี่น้อง โอ้ยยันเน็ตบ่ได้วะเน็ตบ่ผ่านวะ เท่าไดหัวหน้าตัวนี้
หมื่นหกพันห้าครับ
ตัวใด
ตัวนี้
บางใหญ่นี่บ่
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเด้อ พี่น้องกดกดเลขหนึ่งมาเบิ่งว่า สัญญาณภาพได้บ่เดี๋ยวผมสิออกไปอีกเครื่องหนึงนะผมใส่อีกเครื่องสำรองเนี่ยมันมีเสียงบ่ตอนนี้มันมีเสียงบ่ มันมีเสียงบ่มีเสียงบ่ กดมาพี่น้องกดมาเลย เลขหนึ่งตอนนี้มือนกพนาว่าไอ้
ครับ
เออมือนกพนาเด้อพี่น้องครับ เสียงมันบ่ออกพี่น้องครับ ผมใส่อีกเครื่องหนึงนี่มือนกพนาเนาะโตโตสำนี้ล่ะเอา เรียกตัวไอ้มานี่
สองตัวครับ
ใส่ใส่อีก
นี่ดิ
ตัวหน่อยเท่าไหร่
ตัวนี้หมื่นสาม
โอ้ วิตัวหน่อยหมื่นสามบ่ หมื่นหกกับหมื่นสาม เอาก็แล้วแต่ คนมักเด้อพี่น้องเด้อ หมื่นหกกับหมื่นสามอุ้ย โอ้เอาเบิ่งเบิ่ง มากโตแม่นบ่ทั้งหมดสี่โต
ครับ
ใส่บางอีกวะ มือนี้มีงัวเนื้อเลยพี่น้องเป็นงัวเนื้ออันนี้แม่ลูกบ่
ครับแม่ลูกครับ
แม่ลูก ลูกแม่ลูกผู้นะ
ลูกผู้ครับ
สิบ่ยางรุ่นในพี่น้องวะ แม่ลูกลูกผู้ เออลูกงามว่ะ โอ้แม่เราก็ดีเนาะ สิบหกกับสิบสามตัวพุ่นเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่
สามหมื่นห้าครับ
สามสิบห้า เดี๋ยวผมถ่ายก่อนเด้อ เออมาหลายคนแล้วตัวนี้ มันชัดบอสพี่น้องครับผมใส่อีกเครื่องหนึ่งไล่สดนะอีกเครื่องหนึ่งผมถ่ายมือถือจับสองมือ เออ เครื่องก็ได้อยู่พี่น้องครับลูกผูงามอยู่ได้พี่น้อง เอา เท่าไรก็หมื่น
สามหมื่นห้าครับ
มึงสิขายแพงแท้ สิขายแพงแท้ เอาต่อ <laughs> ต่อเอา เอาต่อเอาต่อเอาต่อเอา สามสิบห้าเพิ่นว่าแม่ลูกลูกผูมาใส่อะไรง่ายนี่
มาหาครับมาหา
มาหาเอามาเท่านี้บ่อุ้ย สามสิบห้าบ่
ครับ
บ่ขายสามหมื่นรอดได้บ่
โคครับโค
สามหมื่นโพ <laughs> ต่อให้ใส่เบอร์มา ไล่สดเนี่ยใส่เบอร์มา
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
เก้าสองห้าหนึ่ง
เก้าสองห้าหนึ่ง สามหมื่นโพได้เนาะ
สามหมื่นโพได้ครับได้ครับ
เออน้องสามสิบห้า ไป <laughs> ผมตองง่วงผมก็ต่อยพี่น้องทีละเอา เบื่อน้ำกันเด้อ อีพ่อง่วงงามแล้วเว้ยพ่อง่วงงามแล้วว่า ปิดแมสแน่เออเดี๋ยวมันเห็นเห็นเห็นแขวแขวร้อนอ่ะ ใช้เบิ่งเบิ่งแขวมันละหนาตาเบิ่ง
มันลดให้แล้ว
<laughs> เท่าไหร่แล้วแม่ลูกลูกแม่
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าว่ะ
แมน
ไม่ใช่ขายแพงแท้
ห้องห้อง
ห้องไว้บ่
ลูกแม่ย่างนี่
ลูกแม่เออแต่ว่าเออโอ้ยพี่น้อง ครับตัวเมื่อกี้เปรียบเทียบเด้อสองหมื่นเก้าบ่ แหนนมแม่อยู่เนาะ พี่น้องมันชัดบ่สัญญาณชัดบ่ผมใส่อีกกล่องเครื่องนึง ผมไล่สด <laughs> โอ้ยอยากให้พี่น้องทั้งบ้านได้ฮู้ราคานำกันเนาะสองหมื่นเก้า นี่
ลูกที่สองอัน
เบิ่งแม่ลูกแท้เนาะแหนน้องมันอยู่เนาะ
แมน
โอ้ยอันซ่อนนะสองหมื่นเก้าลูกงามในพี่น้องตัวนี้เด้อ ผู้ใดพ่อมีกำลังก็ซื้อไว้พี่น้องครับ มองขายสองหมื่นห้าขายบ่
มันขาดขึ้นครับ
ฮะ
เอาเจ็ดพันหามันขาย
สองเจ็ดห้าเห็นป่ะนี่ต่อให้เรียบร้อยเลย ถือก็นี้อีก ถ้ามันซื้อตัวนี้ถือก็นี้อีกเห็นบ่
แมน
เออถ้าซื้อตัวนี้ถือก็นี้อีกอุ้ยพี่น้องพูดนะเกษตรกรมาหลายเลยพี่น้องมาซื้อมาซื้องัวนะ เออสองเจ็ดห้าตัวนี้เด้อ เอาเลขเลขมาเลขมาเบอร์มา
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์
หกแปดหนึ่งแปด
หกแปดหนึ่งแปดสองเจ็ดห้าห้องสองหมื่นเก้ามันต่อให้เรียบร้อยแล้ว
วีลาล่า
<laughs> ต้องบอกสิเด้ เรียบร้อยพ่อนานี่เท่าไหร่นี่ตัวนี้น้อยเท่านี้ ฮะ ฮะ เลี้ยวสงกรานต์พอดีเนาะห้าพัน <laughs> ตัวนั้น เออในดิ้งเขาอยู่เนาะ
เกี่ยวไปหลายบ่หญ้าสาสิเดียว
อ่าสองตัวแม่ลูกลูกแม่เฮ้ย บ่แม่แม่ลูกที่นั่นมันเป็นสาวสองตัวเลยบ่
สาคูเลย
สาวคู่เลยเนาะ
แม่น โอ้
ถึงตัวเท่าไหร่เอาเฉลี่ยเนี่ย
ถึงตัวละ แปดพัน
ถึงตัวละแปดพันกว่า
โชคดียูทูบเบอร์ยินดีครับ
ซื้อยังให้มั้ย
ซื้อซื้อทั่วไปครับซื้อทั่วไป
ซื้อตัวไปวะ
ตัวไหนที่มัน
เพื่อนเพื่อนรัก
ตัวไหนที่มันได้
ตัวใดที่มันถือ
โอเคโอเคโอเค
<laughs> เขียงเนื้อปังปอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไล่สดได้เมื่อกี้นะเห็นทั่วโลกได้ไหม ต้นละแปดพันวะ เอา แปดพันกว่ามันก็พอเอาอยู่พี่น้อง ว่ามันสดได้เนาะ ว่ามันสดได้ เอา เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสูงเมตรยี่สิบยี่สิบห้ากว่าๆเนาะ ยี่สิบห้าได้ปะ งวดนี่พอถึงปีที่
บ่ถึงบ่ถึง
แปดพันกว่า แปดพันเท่าไหร่เอา
แปดพันหก
แปดพันหกบ่ มันขายห้าพันได้บ่ เขาถามมานี่ต้นละห้าพันห้าพันห้าได้บ่
ตัวตัวละ
ต้นละห้าพันห้าได้บ่เขาถามบ่ได้เนาะ มันขายเท่าไหร่เอา นี่มันถามมันในสองคนนี่
แปดพันห้า
แปดพันห้าเนาะ
ตัวละแปดพันห้า
โอ้เอาเพิ่นเพิ่นบ่ลดได้พี่น้องเด้อ สองตัวเนี่ย เอาจะงามอยู่เนาะสีสันดีเนาะจำเลยวะ เอาที่ละเบอร์มาเรียกมาที่เขาถามก็คุยเรื่องไหน
เบอร์โทรเจ้า
เบอร์โทรเจ้ามีบ่ จำได้บ่ล่ะเบอร์โทรเจ้าน่ะไล่สดมาประเทศนี้
เบอร์เจ้าศูนย์หยัง
บอกมาอีกที่แหละเขาถามมานี่เขาขายเท่าไหร่นี่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์
หกแปดหนึ่งแปด
หกแปดหนึ่งแปด มองขายได้เท่าไหร่อะทองโตนี่เขาถาม
หมอขายเลยบ่
เออ
หกพันห้านั่น
นั่นเกือบถึกผมบอกเมื่อกี้ผมบอกห้าพันหกพันห้าตัวละตัวหกพันห้าบ่เอาพี่น้องเฝ้าเด้อพี่น้องเฝ้าเฝ้าหกพันห้าถ้าขายตัวนี้เลยสองตัวนี่แม่ลูกลูก เมื่อกี้ผมต่อห้าพันเพิ่นเพิ่นหกพันห้าตัวนี้โอ้ยงาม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  คุณเล่งกัน
สามพันห้าตอนนี้
แม่ลูกบ่
บ่แม่เดียวแม่สาว
ตัวใด
หมื่นสามพันห้าอ่าหมื่นสามพันห้า
ตัวขาวเท่าใด ยังสิขายแพงกว่าตัวนี้
เอ้าตัวนี้หมื่นหกพันห้าเจ๊สิว่าสั่นโอ้ยตัวนี้
โอ้โห เอออ่าโอเคหมื่นสามพันห้าเออพี่น้องพี่น้อง
สามพันห้าตัวนี้หกพันห้า คนละอย่าง
ฟ้าห้องซื้อกันจักสิได้
ห้องไว้เนาะ
อ่าห้องไว้จะสิได้เท่าไหร่บ้าน
มาในทาตุ้มสุรินทร์ ตัวแดงเท่าไรแม่ตอนนั้น
แม่นี่ว่าอยากได้แปด
ฮะ
แปดพันหาแปดพันหาบ่มีหมื่นเด้
แต่ปัญหาซื่อๆนี่บ่
อืม
มันงวดไทยบ่นี่เหรอ
เป็นงัวไทย
มีลูกมามีลูกมาสองตัวเลยเขาบังสองบังเนาะ
ก็ประมาณนี้ล่ะประมาณ
อืมแม่ไทยอ่ะ
เขาว่าให้ลูกมันมามันให้จนมันเศร้าให้เหรอ
แม่นบ่โอ้ ตัวแม่ใหญ่แม่นบ่น่ะยาย
บ่บ่แม่น
บ่แม่นของเพิ่นเนาะ แม่มีเรื่องมานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน เอาเลขเอาเลขโทรศัพท์มาให้เนี่ย
เลยโทรศัพท์ไปนะ
เออของเจ้า
เอ้าโอ้ยจำได้บ่
เอามามามา
ศูนย์แปดศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เออศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์หกห้าหก
ศูนย์หกห้าหก
อืมเยี่ยมเขามา
โทรศัพท์อยู่นี่บ่เอาโทษไหมเบิ้ง อย่าให้ถือเด้เขาโทรมาหาเจ้าเจ้ารับเองเด้พี่น้องอย่าโทรหาเจ้าของช่องเด้อโทรหาเจ้าของงัวเลย ไล่สดตัวนี้
ใคร
ตัวนั้นหมื่นหกเนาะ สองตัวนี่งัวไทยพี่น้อง เอา
เจ้าเจ้าเงี้ยงเขามาเบิ่งข่อยบอก
บ่เจ้าโทรมาหาข่อยตี้
อ่าโทรเบอร์เจ้าใส่
บ่อย่าโทรมาหาข่อยได้เพราะเอา เจ้าใส่เอเอหรือวันดูข้อหรือหยัง
อีหยังดอกลูกเขาซื้อให้ข่อยก็อีหยัง
เอาทวนไม้เบิ้งทวนไม้เบิ้ง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์หกห้าหก
ศูนย์หกห้าหก
จ้า
ต้นแม่เขาเท่าไหร่แล้วนี่
แต่แม่เขาว่าแปดพันห้า
แปดพันห้าแม่ขาว
แม่ขาวขันมองมองขายเลยกับห้องสามพันห้ามองขายข่อยจะเอาสองพัน
หมื่นสามพันห้าหมื่นสองเนาะ
หมื่นสองเออ
แม่นี่แหละ
พันห้า
หกพันห้าพี่น้องโทรมาหาเราเมื่อกี้โอ้ตัวนี้งามว่ะ หกพันห้ามอง น่าถ้าถ้าผมถ้าผมต่อผมจะประมาณหมื่นสี่ได้อยู่หมื่นสี่หมื่นสี่พูโพนะ ผมว่ามันยาวพี่น้องตัวนี้ตัวนี้ยาวเด้อสูงเม็ดตัวนี้ตัวนี้งามแม่พันธุ์ในบล็อกตัวนี้ได้ ผ่านผ่านผ่านตัวนี้ ไป เบิ่งกันพี่น้องครับ ไป อู้ พี่น้องอ่าอยู่ทั้งไลฟ์สดของ Facebook โชคดีนะมื้อนี้สัญญาณมันอาจสิ กระตุกกระติกนิดนึงแต่ว่าก็ก็พอออกอากาศได้อยู่เพราะว่าอยู่นี่ เอ เอส ใส่บ่ได้พี่น้อง เอ เอส กระจอกเลยตัวนี้ อุ้ย โอ้ งัวพ่อใหญ่มี ส่วนมากมื้อนี้เป็นงัวงัวกระปอดกระแปดพี่น้องครับ บ่ได้สดใส สองหมื่นเก้าพันห้า
แมนต่อได้นิดหน่อย
สองหมื่นเก้าพันห้า แม่ลูกลูกลูกผูเนาะ
แมนแมนลูกลูกปู
โอ้ลูกสีแจ่มเลยเนาะ
แมนแมนแมน
ขาโบดพี่น้องติดขาโบดได้พี่ งามบ่งามบ่พี่น้องขาโบดได้เนี่ย
จีบบ่ได้ดอก
สมัยก่อนบ่ได้นะราคานี่เนาะ
สามหมื่นเลย
โอ้แม่อ่างใหญ่ดีพี่น้องนม ผ่านผ่านผ่านตัวนี้ ห้องไว้สองเก่านี่ห้องไว้ตอนบ่
แมนต่อได้อยู่นิดๆหน่อยๆ
เออ สองหมื่นหกเนี่ยบ่
บ่ได้ดอก
บ่ได้บ่
มันขาดทุนครับเขาให้แปดพันอยู่ครับ
โอ้ให้แปดพันเนาะ
ครับครับ
สองหมื่นแปดเขาให้สองแปดพันอยู่
นี่แม่ลูกครับ
เอาลูกมันเท่าไรครับ
สองแปดลูกมันก็หมื่นเก้าแล้ว
เออต่อเวลาผม เวลาผมต่อพี่ให้พี่น้องเบิ่งน้ำบานต่อกันเด้อเข้าห้องไว้ซื้อเด้
ได้แล้วเอามาเงินมา
ตัวนี้งามอยู่เด้อพี่น้องครับ
ให้สองหมื่นก็ขาย
สองหมื่นสองหมื่นเท่าไหร่ก็ สองหมื่นเท่าไหร่
จะเอาสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าลูกมัน
แปดพัน
ลูกมันเท่าไหร่
ลูกมันจะเอาหมื่นเก้าแล้วถ้าแยก
ลูกหมื่นเก้าโอ้ขายแพงหมดว่ะ เอาเบิ่งเบิ่งกันเงี้ย พี่
บ่แม่นค่อยขายตัวนั้นเท่าไหร่หมื่นครับ
ใส่เลขมา
ฮะ
เรียกโทร
ศูนย์หกห้า
ครับ
แปดแปดห้าเจ็ด
ครับ
สี่ห้าเจ็ด
ครับ เอาไหม
ศูนย์หกห้า
ครับ
แปดแปดห้าเจ็ด
ครับ
สี่ห้าเจ็ด
ครับ
ครับ
โทรมาเอาโทรมาต่อเพิ่นพี่น้อง ลูกมันเนี่ยลูกมันเนี่ยหมื่นหมื่นหาขายบ่ มุมันน่าจะขายได้อยู่เด้ ขายเนาะ
ก็ให้สองแปด
ว่าได้ ว่าจะมีคนซื้อเนาะ
ค่อยบ่ขาย
เออ
เขาจะเอาสองเก้า
ไป
สองเก้าเขาก็ได้กำไรห้า
ไปไปไปเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งยาว เตยกัน มาต่อยังล่ะครับหัวหน้าเนี่ย
นี่ได้อีก
ใส่ใส่ มึงจะขายแพงเถอะเฮ้ยขายให้อ้ายเอาติล่ะใส่มานี่จะต่อยมานี่กูไล่สดอยู่นี่มานี่ใส่กูมีอีกตัวเนี่ย
แม่นเมิดนี่
แม่นหมดเลยวะ โอ้ย ใส่ใส่ต่อพี่ต่อเท่าไหร่
บ่ทันได้ต่อเพิ่นดอก
ซื้อเบี้ยมันสองป๋องไปมันใจอ่อนเลย น้องมันหูนี่ใส่น้องมันอยู่เอามาสองป๋องมันต่อเลย ขายเท่าไหร่เฮ้ยเตย ตัวเล่ไหม
ตัวนี้
เออตัวเท่าไหร่ไล่สดเนี่ย
ฮะ
ต้องซื้อเบี้ยมันก่อนมันบอกวันออกนี่หูโยงถอนมาจากป๋องไงเออ
แปดพัน
ตัวละแปดพันเนาะ พี่น้องตัวบอกไงซ้ำสร้างพี่น้องแปดพันเนี่ยมองขาก็เสียมันตัวละหกพันดอกคิดออกพี่น้อง <laughs> เออต่อต่อ ต่อไปก่อนต่อก่อน งัวเล่ของไอ้หอยหอยเตยโพธิ์ศรีสุวรรณ นี่ คนต่ออยู่เอาซื้อเบี้ยมาใส่ก่อนสองป๋องน่ะ เออตัวนี้แม่สาวพี่น้องครับ
สิบแปดครับ
งัวนี่ประมาณสักสักเดือนนะ
หมื่นแปดนี่สิเขาสองปี
ห้องหมื่นแปดเข้าสองปีกว่าล่ะ
จังหน่อยก็ได้ทับดอก
จังหน่อยก็สมแม่เนาะ
ครับ
งัวอุดมพรพิสัยงามบ่พี่น้องสูงเมตรสามสิบบวกบวก สามสิบสี่สามสิบห้าเขามาให้เท่าไหร่ตอนนี้
เขาแต่เขาลงรถมาเมื่อกี้นี่ครับ
เขาให้เท่าไหร่ล่ะ
เพิ่นบ่ทันได้ให้จุงลงลงรถมาเขามานี่เลย
พอห้องเท่าไหร่
ห้องสิบแปด
สิบแปดอุ้ยดมใหญ่แล้วเนาะมันก็ขึ้นได้เนี่ยอุ้ยบักฮานดมดมดมของได้ไหนน่ะอุ่นเอาตัวผูดมใหญ่นะเอาทั้งดมทั้งเลี้ยเอา สิบแปด
รถได้อีกครับ <laughs> บ่แม่นว่ารถบ่ได้
สิบแปด มองขายสิบห้าเดี๋ยวบ่
ได้ได้สิบหกครับ
สิบหกเนาะ
ครับผม
เออมองพ่อน้องสิบหกพี่น้องผมต่อให้เลยพี่น้องเด้อ
ห้องสิบแปดตารถได้สิบหก
พอ มองสิบแปด พอพอมีเรียกทั่วบ่
พอก็ให้อบตประจวบนั่นล่ะเรียกโทร
อยู่บ้านใดเอา
อบตประจวบบ้านการเหลืองนั่นอบตประจวบ
บ้านการเหลืองเด้อเอาพี่น้องมาเอาเดี๋ยวเราให้เบอร์โทรเดี๋ยวพี่น้องไปเอารถบ้านการเหลืองการเหลืองอยู่อุทุมพรเนาะ
เอออบต
พูนบักฮานั่นนมดมเขาแล้วกัน ยิงเขียวเลยบักนี้ ดมเขาแล้วยิงเขียวแล้วมึงหน้าเอาดมใหญ่ดมใหญ่เลยเอาของงวดจะขึ้นแล้วพี่น้องสองปีกว่าเอาดมใหญ่นี่วีลา เออ สิบแปด ได้สิบหกกว่า อบตการเหลืองอุทุมพรเนาะ โอ้ยงวดมันขึ้นอะไรนี่ โอ้ยงามงาม พี่น้องผมบ่ทันได้ตอบแชททั้งทั้งทั้งไลฟ์สดได้เพราะว่าผมผมใส่โทรศัพท์สองเครื่องน่ะมือหนึ่งผมใส่อีกเครื่องหนึ่ง มือหนึ่งผมไลฟ์ทั้งอีก YouTube YouTube <laughs> นี่ผมผมบ่ทันเปิดสาธารณะ พี่น้องบ่เห็นหรอกแต่ว่าไลฟ์สดนี่ Facebook ไปแล้วตอนนี้อ่ะดมใหญ่แล้วบักแก้วสิบหกเนาะตัวนี้พอเนาะ
ครับครับมองขายเลยสิบหก
อบตการเหลือง มองขายเลยสิบหกเอาไปพี่น้องครับ มั่วตัวนี้งาม ได้อีกตัวล่ะ
บ่ได้หรอกครับ
ฮะ
บ่ได้ครับ
ใส่อยู่ใส่
บ่มีบ่ได้หยังมาได้
บ่มีงัวบ่มาหยังมื้อนี้
มาเล่นซื่อๆมาน้ำหมู่
มาเล่นซื่อๆบ่ เออเอา อยู่บ้านมันเป็นไข่เนาะต้องมาเอาเอามาเบิ่งงัวหน่อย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  อุ้ย โอ้ย ตัวเท่าไหร่พ่อ ฮะ คู่เดียวเลยบ่ สองตัวเอา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยตัวละหก ห้าพันห้า สองตัว ง้อบ้านไหนล่ะพอนี่ ไก่เนาะ หูเจิดไปนั่งล่ำเลยพี่น้องครับง้อไทยเนาะ ว่าแม่นไทยที่มันผสมมันมีเรื่องไหม ตัวไหนตัวไหน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย มันก็เป็นงัวงัวงัวขี่แกบเกินพี่น้อง ขี่ไทยกับบ่ไทยขี่ไทยกับบ่ไทยสิเป็น สิเป็นไอ้ กระโดนกับบ่กระโดนพี่น้องงัวเบิ่งนี่เบิ่งอ่านยากเด้อพี่น้องแล้วแต่พี่น้องมักเด้อ เพิ่นให้ราคาอยู่ครับพี่น้องครับ เพิ่นนี่บอกว่าแพงกันนะ เขาถามว่าสองตัวนี่ให้เก้าพันได้บ่เขาถาม เก้าพันบ่ได้เห็นบ่ สองตัวนี่เก้าพันบ่ได้เห็นบ่ เอามองขายเท่าไหร่เอา หมื่นหนึ่งเอาตัวละห้าพัน ต้นห้าพันพี่น้อง โอ้มันก็เออแต่ว่าไม่เป็นตัวแม่ว่ะ ผมก็ลืมไปว่าไม่ตัวแม่พี่น้องบ่ตัวผู้ได้ตัวแม่มันออกลูกได้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวแม่มันออกลูกได้พี่น้องครับบ่จำเป็นต้องว่าตัวผู้เออ ตัวแม่ออกลูกได้พอเราลืมไป <laughs> ต้นห้าพันพี่น้องซื้อมาใส่เบอร์มาเนี่ยหรอเขาถามมานี่ใส่เบอร์มาโทรศัพท์ บอกมาให้ถึกเด้เขาโทรมาหาเจ้าเนี่ยเจ้าไปส่งเขาให้เด้ต้นห้าพัน
ก็ได้ชื่อ
มีโทรศัพท์บ่
มีอยู่
ไม่มา ศูนย์
ศูนย์แปดสี่สี่
ศูนย์แปดสี่สี่
เจ็ดหกสี่
เจ็ดหกสี่
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปดต้นห้าพันพี่น้องครับ ต้นแม่ออกลูกเป็นพี่น้องครับเอ้า ตัวผู้ต้นห้าพันกับพ่อเอาอยู่พี่น้องครับออกลูกได้ตัวนี้ เอา <laughs> ผมตัวงวดเดี๋ยวผมมวนเดี๋ยวพี่น้องเอา มา เอาไล่สดได้เขาเบิ่งไล่สดผมมีเอาเอาต่อไปต่อไปนี่ โอ้ ตัวเมื่อกี้พี่น้องหนาเอาอยู่ ตัวละห้าพันนะ นี่งัวพองัวพอเมื่อกี้เด้อ เอา ตัวต่อไปตัวเมื่อกี้ปิดปิด ใส่พอเทียบงัวเจ้าอยู่ไส แม่ลูกบ่